รีวิวเที่ยว Kamikochi ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนำคณะดาราจากช่องช่องหนึ่งมาเที่ยวด้วย ซึ่งเธอเป็นใครกันอยู่ช่องไหน เดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์กันนะครับคลิปนี้ทางคณะเลือกใช้บริการแบบส่วนตัวของหนุ่มใต้แดนปลาดิบนะครับ ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย ใครที่จะมาเที่ยว Kamikochi สามารถนั่งรถทัวร์มาจากโตเกียวและสามารถนั่งรถทัวร์มาจากนาโกย่าได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจไม่สะดวกนิดหน่อยเพราะมันไม่ยืดหยุ่นทางด้านเวลาและบริการเหมือนแบบ private tour เพื่อมาถึงสถานที่ Kamikochi แห่งนี้เราต้องปักหมุดมาที่ซาวันโด parking lot นะครับ จากนั้นนั่งรถบัสเข้าไปข้างในเขตอุทยาน รถบัสจะมีให้บริการ 15 นาทีละครั้งนะครับ ทางอุทยานห้ามเอารถส่วนตัวเข้ามาข้างใน เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้สมบูรณ์ และจัดระเบียบการจราจร ทางอุทยานมีการปิดเปิดด้วยนะครับ นั่นก็คืออุทยานจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่เดือนเมษาวันที่ 17 และเปิดไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนวันที่ 15 นะครับ ใน Kamikochi มีโรงแรมให้เช่าด้วยนะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีงบไม่มากก็แนะนำให้เช่าบังกะโลหรือว่าเช่าที่กางเต็นท์นะครับ ซึ่งจะมีราคาที่ถูกกว่าครับ โอ้วันนี้โอกาสดีมากเลยนะครับทุกคนนี่ดูนี่ดาราช่อง7มาอยู่กับผมวันนี้
ช่องเจ็ดอะไรดีนะ
ช่อง7
5 7 4หรือเปล่า
<laughs> ทริปนี้เนี่ย โอกาสดีมากที่เราได้เข้ามาที่นี่นะครับ Kamikochi
ค่ะ
นี่เป็น ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ Kamikochi
ครั้งแรกมาญี่ปุ่นครั้งที่8ค่ะ แต่ว่า Kamikochi เป็นครั้งแรก
อ๋อ รู้สึกว่าที่ Kamikochi นี่เหมือนกับที่ไหนบ้างครับ ที่เคยไป
ก็คล้ายหลายที่นะ
อ๋อ
<laughs> ที่ฝั่งยุโรปก็มีคล้ายๆอย่างเงี้ยอยู่เหมือนกันแถวสวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเออใช่สวิตน้อยๆ
สวิตน้อยๆ
ที่ญี่ปุ่นนี่เองอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่ใกล้ๆกับเมืองไทยเลยครับ
ใช่อยู่ที่ญี่ปุ่นถูกต้อง ถูกต้องค่ะสวยมากสวยมากเคยเห็นคนอื่นคือก่อนหน้านี้มีพี่เขามาแล้วเขาก็ลงรูปเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยอะเราก็ไม่คิด้ว่าทริปเนี้ย
โอ
จะจัดมาที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอ้ยดีได้มาแลี่
โอ้ น
้
เยี่ยมเลยเนี่ยประทับใจมาก
วเออ <laughs> ดูขำขำ
เนี่ย เพราะว่าทริปนี้ มากับหนุ่มใต้แดนปลาดิบใช่ไหมครับ
ใช่ แหลงใต้สิแหลงใต้
แล่งตายแล่งตายเนี่ยมาเลยนะครับท้าวที่มาเที่ยวญี่ปุ่นมาทักมาที่หนุ่มใต้แดนปลาดิบนะครับ
ครับ อ่า
นะ
บริการดีมากค่ะพี่เขาแบบบริการดีมากใช่นอกจากจะเป็นโชเฟอร์แล้วก็คือยังเหมือนเป็นไกด์ด้วยแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยมีอะไรนี่ก็คือแบบว่าคือถามพี่เขาได้เลยแอบครบในคนเดียวหนุ่มใต้แดนปลาดิบั
ขอบคุณคร บ <laughs>
ค่ะ แก๊งสวบอก
เนี่ย
แก๊งสวไทยแลนด์
สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ทริปนี้คิดว่า คุ้มมากไหมครับ
โอ้ประทับใจประทับใจ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมครับ
หลายสถานที่
สถานที่แล้วก็
แล้วก็ หลายที่สวยงาม สวยงามเป็นธรรมชาติดี
สุดยอด
อ่าแล้วก็
โอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามาอีกเลือก
เดี๋ยวมาเป็นทีมเลยทีนี้
มาเป็นทีมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ
ดีเย็นสบาย
รู้สึกประทับใจไหมครับ มาที่นี่เป็นครั้งแรก
ใจสบาย สวยงามด้วย
โอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะมาใหม่อีกไหมครับ
มาอีกถ้ามีโอกาสก็จะได้มาอีก
อ่า ใช่
แม่
สูดอากาศบริสุทธิ์
อากาศเย็นสบาย สองสาม โอเค
นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรายังไปต่อกันที่ไหนครับ
ปราสาทมาซุโมโตะค่ะ
ปราสาทมัตสึโมโตะนะครับ ซึ่งมันสวยมากนะครับ แล้วก็ใหญ่มากอยากให้ทุกคนติดตามชมนะครับ แล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะพาพ่อกับแม่ไปใส่กิโมโน
<laughs> แล้วเจอกันนะครับ